More than lovers, destined to find one another. Like lightning and thunder, can't have one without the other. It was written in the stars, we can't be torn apart. We are linked together, forging fire forever. We are linked together, together. Past the rings of Saturn, across the Milky Way, where it's raining diamonds, we'll pretend someday, speaking without words, in perfect harmony. I'll run away with you to another galaxy. It was written in the stars, we can't be torn apart. We are linked together, forging fire forever. We are linked together, together.
We are linked together. We are linked together. We are linked together. We are linked together, together. Oh.
สวัสดีครับวันนี้ผมอาจารย์ต้นตรีศูลนะครับวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีมากวันนี้มาแถลงงานแถลงข่าวเปิดละครเรื่องอีแอนนะครับวันนี้เป็นเกียรติมากนะผมถือว่าได้รับพลิกบทบาทเลยจากปกติเราเป็นผมเป็นอาจารย์แต่เป็นอาจารย์ที่สอนเกี่ยวกับเรื่องอ่า ทำพิธีกรรมนะครับพิธีกรรมแล้วก็บวงสรวงแต่วันนี้พลิกบทบาทมาเป็นอาจารย์สอนศิลปะและวัฒนธรรมก็ถือว่าเรื่องนี้เป็นผมถือว่าเป็นละครที่น้ำดีมีคุณภาพที่ สะท้อนถึงเรื่องของสังคมแล้วก็เด็กและเยาวชนนะครับว่าเราจะควรจะทำยังไงว่าเด็กเยาวชนคิดยังไงในการที่ดำเนินชีวิตของปัจจุบันนะครับก็ถือว่าเป็นละครดีมีคุณภาพฝากกดติดตามฝาก ติดตามละครเรื่องอีแอนด้วยนะครับ
ครับแล้วโนราพูดถึงแบบ อ่า กิจกรรม วันนี้นิดนึงครับกิจกรรม ในการแถลงข่าวเรื่อง อีแอน นิดนึงครับมาร่วมงานวันนี้มีความรู้สึกอย่างไรบ้าง
ค่ะ สวัสดีค่ะ โนราค่ะ นางสาวพิมลการบุญยหิรัญวิจิตรรับบทเป็นมะลิค่ะ เป็นเด็กเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เป็นลูกศิษย์ของคุณครูค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแล้ว เห็นแบบว่ามีเวิร์กช็อปไปครั้งก่อนแล้วแล้วหลังจากเวิร์กช็อปมาแล้วมีความแบบอ่ามีความรู้สึกอย่างไรบ้างใน บทบาทที่ได้รับ
ก็ผมก็ถือว่าก็เป็นบทบาทที่ใหม่ที่ยังไม่เคยได้รับผมอาจจะหน้าใหม่กับวงการบันเทิงนะครับแต่ถือว่าเราก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีก็ขอบคุณผู้จัดแล้วก็ผู้ที่มองเห็นในโอกาสในความสามารถของผมแล้วกันนะครับ
อ่าโนรารู้สึกยังไงบ้างเอ่ยแบบ ใน ในแบบการเวิร์กช็อปไป แล้ววันนี้ครับมีแบบ รู้สึกอย่างไรบ้าง
ค่ะสำหรับหนูนะคะ สำหรับละครเรื่องนี้นะคะเป็นเอ่อละครเรื่องแรกค่ะแล้วก็เป็นบทบาทแรกที่ได้ลองเล่นนะคะก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้เจอเพื่อนๆทุกคนมากเลยค่ะ
ครับอยากให้ อ่า อยากให้ฝากละครนะเรื่อง อีแอน
ครับ
นะครับให้กับ ผู้ชมทางบ้านได้ติดตามมีช่องทางไหนครับทางเพจชื่อ อะไรยังไงครับบอกคุณผู้ชม
ก็ฝาก ติดตามละครอีแอนนะครับละครน้ำดีมีคุณภาพสะท้อนสังคมนะครับฝากติดตามในเพจของไบไบกรุ๊ปนะครับไบไบไบเตอร์กรุ๊ปฝากติดตามในเพจของไบเตอร์กรุ๊ปนะครับเราก็จะเสนอสิ่งดีๆแล้วก็ถือว่าสนุกเรียกว่าได้ทุกรสเลยนะครับเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดมันได้ทุกรสเลยละครดีมีคุณภาพแน่นอนครับรับรับประกันครับ